ครับผมสวัสดีครับ กะตามสัญญานะครับ คลิปนี้สิมาเทสนะครับกลุ่มกระสุนให้เบิง กลุ่มกระสุนของหน้าไม้ s เจ็ด นะครับ ว่ามันสิจับกลุ่มกันดีบ่ แต่ว่า ผมยังสิบ่ทันตั้งกล้อง ผมจะเทสกลุ่มให้เบิงซะก่อนนะครับ บางสองสามมือนี่ ผมเทสมาแล้วรอบนึงนะครับ ผมตั้งกล้องบ่ได้ <laughs> แต่ว่ากลุ่มจับดีอยู่นะครับ กลุ่มจับดีอยู่แต่ว่าผมตั้งบ่ได้ เดี๋ยว ไว้ตั้งกล้องได้พุ่นละผมจังถี อ่า ยิงให้เบิ่งอีกรอบนะครับแต่ว่ารอบนี้นี่ที่เทสให้เบิ่งอยู่ เป้าผมนะครับ อืม เป็นกล่องโฟมนะครับกล่องโฟม ระยะประมาณ สิบนะครับสิบเก้าเดินนะครับบ่มพงกับโบลูว่าจากเม็ด นี่แหละนั่งยิงอยู่โต๊ะนี่แหละ นะครับเริ่มกันเลย แดดฮ้อนแล้ว ทั้งที่กลับชลบุรีมื้อนี้นะครับ ต้องทำเวลาจากหน่อย เดี๋ยวที ว่าผมบ่เทศให้เบิ่ง <laughs> ผมก็ลืมข้าวพุ่นละ เดี๋ยวใส่ลูกกันครับ เทศจากลูกดีล่ะ เอา หาลูกนะครับเทศจากหาลูก สาม สี่ ห้า โอ้ นะครับเริ่มเลย โอ้เห็นบ่เนาะนี่ ออกซ้ายครับ เล้งหมูเกาครับ สอง <laughs> ถึกเล็ก ว้าแสดงว่าลงต่ำเฮงเดี๋ยวนี้ สามลูกแล้วครับ อืมหาย กล้องเคลื่อนด้วยนี่ สี่ลูกครับ หาลูกครับ หายสองลูก เขานี่สองลูกนะครับ เขานี่สองลูก เขานี่ลูกหนึ่ง อีกสองลูกหาย บูลูกหนึ่งลงเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมเอาจังไรวะ เอาเทสดีจักสองลูกนะครับ เดี๋ยวที่ลองปรับกล้องเบิ้ง ผมเลี้ยงนี่ ลูกมันออกไส้ โอ้ย ปรับจังไรวะ <laughs> บ่กล้าปรับไหม เดี๋ยวที่ลองปรับมาใส่นะครับ ผมเลี้ยงนี่เดี๋ยวผมจะปรับเสียงเลี้ยงมาหาลูก แต่ว่าบนล่างนี่ผมจะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน แค่ที่ปรับมา เดี๋ยวลองปรับกล้องมาใส่ครับ ปรับเส้นเล้งมาทางซ้าย ยิงจากสองลูก ปรับเส้นเล้งมาใส่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนมาสี่เลย ยังบ่ไปครับ หมุนไปหาเทีย แต่ว่าจับกลุ่มกันดีแฮง ยิงระยะไกลๆนี่ผมว่ามัน ก็สิบ่ work ปานใดครับบ่สู้ปืนลมดอก แต่ว่าระยะไกลๆคันสิว่ายิงหนูก็ได้ครับ ดอกนี่เขาเป้าเสย <laughs> มันเป็นน้ำคนเล็งว่ะ มันเป็นน้ำข้นหรือเป็นน้ำปืน เบิ่งพาไปเบิ่งครับ ลูกเมื่อกี้เขาเป้าเสย สิบเก้าเดิน เขาซ้ำนี่ครับ ว่ามันต้องซ้อมยิงกับปรับกล้อง ปรับบ่เป็น เดี๋ยวคลิปนี้ครับ คลิปนี้ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อน <laughs> ยิงจนเมื่อย เก็บหน้าท้องไปเลย คลิปนี้ที่ฝากไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามันที่เป็นคลิปอีหยังก็ ถ้าติดตามเบิ่งครับ สวัสดีครับ